ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะสทท.ห่วงสงกรานต์พบยอดติดโควิดพุ่งกระทบอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกำลังซื้อหดตัวขอรัฐบาลชัดเจนแผนรับมือหากพบต่างชาติติดเชื้อนายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือสทท.เปิดเผยว่าจากการพบยอดติดเชื้อโควิด -19 ในหลายพื้นที่ซึ่งล่าสุดที่กระทรวงสาธารณสุขยกระดับมาตรการคุมโควิด -19 แบ่งพื้นที่จังหวัดตามโซนสี 4 ระดับหลังสถานการณ์แนวโน้มสูงขึ้นมีพื้นที่สีแดง 5 จังหวัดจังหวัดควบคุมสูงสุดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้ตนเองรู้สึกกังวลว่าหากสถานการณ์กลับไปสู่จุดเลวร้ายอาจต้องประกาศให้หยุดดำเนินกิจกรรมต่างๆอีกได้โดยจะยิ่งซ้ำเติมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกำลังซื้อหดตัวลงอีก อีกทั้งไม่กี่วันจะเข้าสู่ช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์แล้วยิ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงแต่หากทุกคนให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขเชื่อว่าประเทศจะพ้นวิกฤตนี้ได้ส่วนการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวในเดือนกรกฎาคมภาคธุรกิจมีความพร้อมอย่างมากแต่อยากให้รัฐบาลออกมาตรการที่ชัดเจนหากพบการติดเชื้อจากกลุ่มนักท่องเที่ยว รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมทางหลวงพร้อมเปิดทดลองใช้มอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมารับหยุดสงกรานต์วิ่งฟรีถึง 19 เมษายนนี้ นายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงหรือทล.เปิดเผยภายหลังลงพื้นที่เพื่อตรวจความพร้อมของโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์บางปะอินถึงนครราชสีมาหมายเลข M6 ก่อนเปิดให้บริการเพื่อระบายการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เบื้องต้นจะเปิดให้ใช้ในวันที่ 7-19 เมษายน 2564 โดยแบ่งเป็นขาออกจากกรุงเทพมหานคร 7-13 เมษายน ส่วนขาเข้ากรุงเทพมหานคร 14-19 เมษายน โดยมีระยะทาง 36 กิโลเมตรทั้งนี้มอเตอร์เวย์บางปะอินถึงนครราชสีมาจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้ประชาชนสะดวกขึ้นโดยจะเปิดให้ใช้บริการชั่วคราวเพื่อเป็นการระบายการจราจรในช่วงสงกรานต์โดยในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาเปิดการใช้งานชั่วคราวที่มอเตอร์เวย์ช่วงดังกล่าวก่อนเข้าสู่เทศกาลอย่างไรก็ตามข้อมูลของกรมทางหลวงคาดการว่า 7 วันช่วงสงกรานต์ 2564 แบ่งเป็นขาออกกรุงเทพมหานครมีปริมาณรถ 3,775,155 คัน หรือเฉลี่ยที่ 536,450 คันต่อวัน ขาเข้ากรุงเทพมหานคร 3,594,196 คัน หรือเฉลี่ย 513,456 คันต่อวัน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ธัญบุรีได้รับการประเมินมาตรฐานการศึกษา QS Star ในระดับ 4 ดาว ประจำปี 2564
QS เว็บไซต์จัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกชื่อดังจากประเทศอังกฤษ เปิดเผยรูปแบบการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกเพิ่มเติมในปี 2011 โดยมีรูปแบบการประเมินผลทางการศึกษา โดยใช้รูปแบบของดาวระดับค่าต่างๆ หรือ QS Star เบื้องต้นยังอยู่ในระดับของการทดลองประเมินผลอยู่ ซึ่งระดับของ QS Star นี้มีอยู่ด้วยกัน 5 ระดับ ซึ่งวัดคุณภาพของมหาวิทยาลัยแตกต่างกัน โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้รับการประเมินมาตรฐานการศึกษาจาก QS Star ประจำปี 2564 ในระดับ 4 ดาว ประกาศผลเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 ซึ่งมีอายุการรับรองตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2564 ถึงวันที่ 25 มีนาคม 2566 ได้รับการประเมินภาพรวมทั้งหมด 8 ด้านคือ 1. Teaching ได้รับคะแนน 102 คะแนนจาก 150 คะแนน อยู่ในระดับ 4 ดาว 2. Employer Bliss ได้คะแนน 122 คะแนนจาก 150 คะแนน อยู่ในระดับ 5 ดาว 3. Internationalization ได้คะแนน 84 จาก 150 คะแนน อยู่ในระดับ 3 ดาว และ 4. Academic Development ได้คะแนน 110 คะแนนจาก 150 คะแนน อยู่ในระดับ 5 ดาว และ 5. Facility ได้คะแนน 86 คะแนนจาก 100 คะแนน อยู่ในระดับ 5 ดาว และ 6. Program State ได้คะแนน 76 คะแนนจาก 200 คะแนน อยู่ในระดับ 2 ดาว และ 7. Art and Culture ได้ 34 คะแนนจาก 50 คะแนน อยู่ในระดับ 4 ดาว และ 8. Innovation ได้คะแนน 30 คะแนนจาก 50 คะแนน อยู่ในระดับ 4 ดาว สรุปคะแนนโดยรวม 144 ต่อ 1,000 คะแนน อยู่ในระดับ 4 ดาว ซึ่งมหาวิทยาลัยที่มีระดับ 4 ดาว เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเป็นสากลสูง มีความเป็นเลิศในด้านผลงานวิจัยและการเรียนการสอน มีสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับนักเรียนและคณาจารย์ ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
กระทรวงการคลังเผยเราชนะมีประชาชนร่วมโครงการ 32.5 ล้านคน ใช้จ่ายแตะ 1.9 แสนล้านบาท ร้านค้า 1.3 ล้านกิจการ นางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ความคืบหน้าโครงการเราชนะเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2564 โดยประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.7 ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 จำนวน 71,691 ล้านบาท ประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้วจำนวน 16.8 ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 จำนวน 17,178 ล้านบาทและประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน 2.0 ล้านคน มียอดการใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2564 จำนวน 11,619 ล้านบาททำให้มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการแล้วรวมทั้งสิ้นจำนวน 32.5 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของไทยกว่า 190,488 ล้านบาทรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นกว่า 1.3 ล้านกิจการ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อโกด้าเผยการจองห้องพักสงกรานต์ปีนี้คนไทยนิยมเที่ยวทะเลจองห้องพักหรูเป็นอันดับหนึ่ง นายทิมฮิวส์รองประธานฝ่ายพัฒนาองค์กรอโกด้ากล่าวว่าวันสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งหลังจากผ่านช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 มาแล้ว2ระลอกบวกกับการล็อกดาวน์คนไทยจำนวนมากจึงให้รางวัลตนเองและคนที่รักด้วยการเลือกพักโรงแรมระดับ 4-5 ดาวทั้งนี้ตามข้อมูลของ Agoda มีภูเก็ตพัทยาและหัวหินชะอำเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมอันดับต้นๆในช่วงวันหยุดสงกรานต์ปีนี้รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยได้เลือกไปท่องเที่ยวจุดหมายปลายทางที่ปกติจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่มากเช่นเกาะสมุย นอกจากนี้ยังเห็นว่าจุดหมายปลายทางประเภทชายหาดที่อาจไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก เช่นเกาะช้างกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นทั้งนี้ข้อมูลการจองห้องพักของ Agoda ระบุ ที่พักริมทะเลเป็นตัวเลือกที่ครองใจคนไทยในช่วงสงกรานต์คนไทยจองที่พักในระดับที่หรูหราขึ้น ซึ่งในอันดับจุดหมายปลายทางที่มีนักท่องเที่ยวจองห้องพักมากที่สุดในช่วงวันหยุดสงกรานต์ปี 2564 จุดหมายปลายทางประเภทชายหาดติดอันดับถึง 7 แห่ง โดยภูเก็ตอยู่ที่อันดับ 1 จากอันดับ 4 ในปี 2562 แซงหน้าพัทยาที่หล่นไปอยู่อันดับ 2 ส่วนจุดหมายปลายทางประเภทชายหาดอื่นๆที่ติดอันดับในปีนี้ได้แก่หัวหินชะอำอันดับ 3 กระบี่อันดับ 4 เกาะสมุยอันดับ 5 เขาหลักอันดับ 6 และเกาะช้างอันดับ 9 ส่วนกรุงเทพมหานครตกลงจากอันดับ 2 ในปี 2562 อยู่ที่อันดับ 7 ทั้งนี้เนื่องจากหลายประเทศเขตปกครองตนเองยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไปดังนั้นเกาะสมุย เขาหลัก เกาะช้าง และเขาใหญ่ที่อยู่ในอันดับ 10 จึงได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทยมากกว่าโตเกียว ระยอง กาญจนบุรี และชลบุรีในปีนี้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยตำรวจอำนวยการทำหน้าที่คัดกรองบุคคลเข้าออกนครบาลติดโควิด -19 ส่วนสน.ทองหล่อพบตำรวจ 9 นายติดโควิด -19 จากการปฏิบัติหน้าที่ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกรณีที่พบการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นกลุ่มก้อนหรือคลัสเตอร์ที่มีความเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงย่านทองหล่อว่าได้นำข้าราชการตำรวจสังกัดสน.ทองหล่อจำนวน 189 นายตรวจหาเชื้อโควิด -19 ซึ่งพบว่ามีตำรวจฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสอบสวนโดยมียศพันตำรวจโทร้อยตำรวจเอกและชั้นประทวนติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 9 นายสาเหตุจากการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสถานบันเทิงในพื้นที่รับผิดชอบโดยขณะนี้ทั้ง 9 นายอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจและพบมีตำรวจที่สุ่มเสี่ยงอีก 22 นายซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนกักตัว 14 วันนอกจากนี้ตำรวจทุกนายในสังกัดสน.ทองหล่อจะเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลตำรวจในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ตามสำหรับสน.ทองหล่อได้ทำความสะอาดพื้นที่โดยการพ่นยาฆ่าเชื้อไปแล้วเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งประชาชนสามารถเข้าใช้บริการได้ตามปกติ ล่าสุดที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลก่อนที่จะมีการแถลงข่าวประจำวันนี้พบนายตำรวจหญิงชั้นประทวนสังกัดกองบังคับกองอำนวยการซึ่งทำหน้าที่คัดกรองบุคคลเข้าออกกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากโรงพยาบาลตำรวจระบุให้เข้าไปรักษาตัวเนื่องจากผลตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ส่วนรายละเอียดข้อมูลอยู่ระหว่างการสอบสวนโรครับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเชื่อรัฐมนตรีทุกคนระมัดระวังตัวดีขอคณะรัฐมนตรีขยายเวลาตรวจเชื้อโควิด -19 แรงงานต่างด้าวออกไป 1-2 เดือน นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีรัฐมนตรีกักตัวหลายคนสืบเนื่องจากคณะทำงานติดเชื้อโควิด -19 ว่ารัฐมนตรีทุกคนระมัดระวังตนเองอยู่แล้วส่วนที่ต้องกักตัวเพราะมีการบอกต่อๆกันว่าคนนั้นคนนี้ที่มีการเดินทางมาหาติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเชื่อว่ารัฐมนตรีระมัดระวังตัวเองเช่นเดียวกับตนที่ระมัดระวังตนเองเช่นกันสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้คิดว่ารัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขกำลังหามาตรการควบคุมอย่างดีที่สุดส่วนในภาคแรงงานนั้นได้กำชับไปทุกสถานประกอบการให้มีการป้องกันอย่างเข้มงวดส่วนแรงงานต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนได้มีการตรวจหาเชื้อไปหลายแสนรายแล้วโดยวันเดียวกันนี้จะขออนุมัติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีขยายเวลาในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของแรงงานต่างด้าวที่ตรวจไม่ทันวันที่ 16 เมษายนนี้โดยจะขยายการตรวจออกไป 1-2 เดือนอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงคือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาโดยไม่ถูกต้องซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้พยายามแก้ไขปัญหาโดยการให้ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องเพื่อให้ได้รับการตรวจโควิด -19 เป็นการตัดประเด็นที่น่ากังวลออกไปทีละประเด็นรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงห่วงสงกรานต์ลูกหลานนำโควิด -19 ไปติดญาติผู้ใหญ่ย้ำปีนี้โควิด -19 ระบาดหนักกว่าปีที่แล้ว ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์เฟซบุ๊กยงภู่วรวรรณระบุว่าการระบาดของโควิด -19 ในกรุงเทพมหานครขณะนี้มีต้นตอมาจากสถานบันเทิงผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อายุไม่มากอาการจึงไม่รุนแรงหรือไม่มีอาการจำนวนมากทำให้ยากต่อการควบคุมเพราะผู้ติดเชื้อไม่รู้ตัวว่ามีเชื้อจึงแพร่กระจายไปยังบุคคลอื่นโดยไม่รู้ตัวเมื่อเทียบกับปีที่แล้วจำนวนยอดผู้ติดเชื้อ จำนวนยอดผู้ป่วยในเดือนเมษายนปีนี้มากกว่าหรือเทียบง่ายๆว่าหากปีที่แล้วหลักสิบปีนี้หลักร้อยต่อวันปีที่แล้วยังมีมาตรการต่างๆมากมายทั้งการเลื่อนวันหยุดสงกรานต์งดกิจกรรมต่างๆห้ามขายสุราและมาตรการส่งเสริมต่างๆในการป้องกันซึ่งทุกคนปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัดแต่เมื่อมีการผ่อนปรนให้เปิดผับบาร์สถานบันเทิงความเข้มงวดในมาตรการต่างๆก็ลดลงอย่างมากจึงเป็นต้นตอทำให้เกิดการระบาดมากกว่าปีที่แล้วหากสมมติว่าการระบาดครั้งนี้มากกว่าปีที่แล้ว10เท่าและมาตรการต่างๆน้อยกว่าปีที่แล้ว10เท่าเท่ากับว่าความรุนแรงของการระบาดในปีนี้เพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว100เท่าสำหรับเทศกาลสงกรานต์สัปดาห์หน้าซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวเป็นห่วงว่าผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยเมื่อเดินทางไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ในต่างจังหวัดหรือมีการเฉลิมฉลองต่างๆจะเป็นแหล่งแพร่กระจายโรคได้อย่างดีซึ่งผลกระทบจะตกอยู่กับญาติผู้ใหญ่ที่มีอายุมากเพราะโอกาสเกิดโรคและความรุนแรงจะมากตามอายุจึงอยากให้ทุกคนเคร่งครัดระเบียบวินัยด้านสุขอนามัยในการไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลต้องมีกฎเกณฑ์ต่างๆโดยเฉพาะการใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่กำหนดระยะห่างเลี่ยงการสัมผัสเข้มงวดด้านสุขอนามัยอย่างสูงสุดหรือหากใช้การเยี่ยมผ่านระบบสื่อสารออนไลน์น่าจะดีที่สุดรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมการข้าวจัดเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าว 5,000 1,396 กิโลกรัม ประกอบพิธีวันพืชมงคล นายเสกสรร รื่นภาคเพชร ผู้อำนวยการกองเมล็ดพันธุ์ข้าว กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า กรมการข้าวขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำเมล็ดพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้งหมด 5,000 จำนวน 1,396 กิโลกรัม เข้าประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2564 ประกอบด้วยข้าวขาวดอกมะลิ 105 เป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควร เมล็ดข้าวสารใส แกร่ง คุณภาพการสีดี คุณภาพการหุงต้มดี อ่อนนุ่ม มีกลิ่นหอม ทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็ม ปทุมธานี 1 เป็นข้าวเจ้า ผลผลิตสูง คุณภาพเมล็ด คล้ายพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล และเพลี้ยกระโดดหลังขาว ต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้งกข43 เป็นข้าวเจ้า ไม่ไวต่อช่วงแสง คุณภาพของเมล็ดทางการหุงต้มรับประทานดี ข้าวสุกนุ่ม มีกลิ่นหอมอ่อน ค่อนข้างต้านทานต่อโรคไหม้และเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลกข6 เป็นข้าวเหนียว ให้ผลผลิตสูงและทนแล้ง ดีกว่าพันธุ์เหนียวสันป่าตอง คุณภาพการหุงต้มดี มีกลิ่นหอม คุณภาพการสีดี ต้านทานโรคใบจุดสีน้ำตาล เป็นข้าวที่มีอะมิโลสต่ำ ข้าวสุกนุ่ม ให้ผลผลิตสูง ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล และโรคไหม้ สำหรับปีนี้กรมการข้าวได้จัดเตรียมข้าวบรรจุในซอง รวม 366,000 ซอง ส่งมอบผ่านศูนย์ข้าวชุมชน และหน่วยงานกรมการข้าวในพื้นที่ ให้จัดสรรไปยังเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตร รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมขอความร่วมมือกองถ่ายทำภาพยนตร์ ละคร โฆษณาและวีดิทัศน์ ปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐอย่างเคร่งครัด นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม หรือวท.กล่าวว่า ตามที่มีข่าวว่ามีบุคลากรในวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ในประเทศไทยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ในช่วงที่ผ่านมานั้นวท.ในฐานะผู้รับผิดชอบงานภาพยนตร์และวิดีทัศน์ของประเทศไทยและเป็นหน่วยงานร่วมกำหนดเกณฑ์ปฏิบัติและการประเมินความพร้อมของการถ่ายทำละครโทรทัศน์ภาพยนตร์โฆษณาและวิดีทัศน์รู้สึกมีความกังวลในเรื่องนี้และเกรงว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 จะขยายสู่วงกว้างจะก่อให้เกิดการหยุดชะงักของการดำเนินกิจกรรมด้านภาพยนตร์ละครและอื่นๆนอกจากนี้ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานการทำงานกับกองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศทำให้กองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศไม่จ้างงานทีมงานคนไทยส่งผลให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการด้านภาพยนตร์นักแสดงและทีมงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้รับความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากงานหยุดชะงักและขาดรายได้วท.ขอความร่วมมือผู้บริหารผู้จัดละครทีมงานกองถ่ายทำละครโทรทัศน์ภาพยนตร์โฆษณาและวีดิทัศน์ผู้จัดงานกิจกรรมบันเทิงต่างๆภายในกองถ่ายทำภาพยนตร์ละครขอให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอทั้งนี้หากมีความจำเป็นวท.อาจจะเชิญผู้ผลิตผู้ประกอบการละครโทรทัศน์ภาพยนตร์และวีดิทัศน์มาประชุมหารือเพื่อชี้แจงและทบทวนแนวทางการดำเนินงานป้องกันโรคโควิด -19 ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ผลงานวิจัยด้านคหกรรมศาสตร์เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน
นางปิยธิดาศรีหวัฒนกุล คณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นำทีมคณาจารย์ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน ณ ชุมชนแม่อ้อยถิ่น ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ในโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ผลงานวิจัย ด้านคหกรรมศาสตร์ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน จำนวน 9 หลักสูตร ประกอบด้วยหลักสูตรขนมสับปะรด ซอสหมี่กรอบและหมี่กรอบ หลักสูตรกล้วยเบรกแตก เปลือกกล้วยหยี กล้วยทอดปรุงรส หลักสูตรน้ำพริกมะขาม มะขามแก้วปรุงรส และมะขามจี๊ดจ๊าด ซึ่งชาวบ้านในชุมชนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ต่อการสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไป นันทนาสีมา วิทยุราชมงคลพระนคร รายงาน
คณะรัฐมนตรีทยอยฉีดวัคซีนซีโนแวคป้องกันโควิดเข็มแรกและเข็มที่ 2 รายงานจากทำเนียบรัฐบาลระบุว่าวันนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่จากสถาบันบำราศนราดูรได้ทำการฉีดวัคซีนซีโนแวคป้องกันโควิด -19 ให้กับคณะรัฐมนตรีที่ได้ฉีดเข็มแรกไปก่อนหน้านี้แล้วอาทินายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฉีดเข็มที่ 2 ส่วนนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES ฉีดเป็นเข็มแรกส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นยังไม่ฉีดวัคซีนรอบ 2 เนื่องจากวัคซีนของแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 จะต้องใช้ระยะเวลาห่างกันซึ่งพลเอกประยุทธ์จะเข้าฉีดเข็มที่ 2 ที่สถาบันบำราศนราดูรตามใบนัดอีกครั้งและในช่วงเช้าวันเดียวกันนี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้ลาการประชุมคณะรัฐมนตรีและกักตัวเป็นเวลา 14 วันโดยได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มแรกเช่นเดียวกับนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เดินทางไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ที่โรงพยาบาลบำราศนราดูร รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี